สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2484 เป็นหน่วยงานในส่วนภูมิภาคสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ตั้ง 127 ถนนสถิตนิมานการ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่โดยรอบ 50 ไร่ 2 งาน มีสหกรณ์จังหวัดที่เคยมาดำรงตำแหน่งแล้วทั้งสิ้น 27 คน สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีคนปัจจุบัน คือนางสาวทรายทองประดับศรี วิสัยทัศน์ของหน่วยงาน เป็นองค์กรที่มุ่งพัฒนา สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สู่ความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ก้าวสู่ประเทศไทย 4.0 ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตรากำลัง ประกอบไปด้วยข้าราชการ 46 คน ลูกจ้างประจำ 3 คน พนักงานราชการ 30 คน และจ้างเหมาบริการ 9 คน รวมบุคลากรทั้งหมด 88 คน การบริหารจัดการโครงสร้างประกอบด้วย สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายบริหารทั่วไป ทำหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ติดตาม รวบรวมแผนงาน จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน งานการเงินการบัญชีวัสดุ ครุภัณฑ์ จัดซื้อจัดจ้างงานสารบรรณและงานบริหารทั่วไปของสำนักงาน กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ทำหน้าที่วิเคราะห์ความเป็นไปได้ และให้ความเห็นในการขอจัดตั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้คำปรึกษาแนะนำในการจัดตั้งสหกรณ์ประสานและดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพิเศษ เผยแพร่และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสหกรณ์อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ให้แก่บุคลากรสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไปในพื้นที่รับผิดชอบ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ทำหน้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงสร้างการจัดระบบงานการบริหารงานบุคคลและการควบคุมภายใน เพื่อพัฒนาให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง การจัดหาการลงทุนและการบริหารเงินทุนของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร วิเคราะห์ความต้องการสนับสนุนเงินทุนและสินเชื่อแก่สหกรณ์รวมทั้งการติดตามและประเมินผล กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ศึกษาวิเคราะห์ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจและส่งเสริมการตลาดแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรส่งเสริมและพัฒนาสินค้าการบรรจุภัณฑ์และรูปแบบการบริการเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลด้านการตลาดและส่งเสริมการเชื่อมโยงธุรกิจการตลาดสหกรณ์ลู่ทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์เพื่อกำกับดูแลให้สหกรณ์ปฏิบัติหรืองดเว้นปฏิบัติตามที่กฎหมายสหกรณ์หรือกฎหมายอื่นกำหนด การแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์การร้องเรียนการดำเนินงานของสหกรณ์เพื่อนำเสนอนายทะเบียนสหกรณ์วินิจฉัยหรือสั่งการแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมวางแนวทางการป้องกันแก้ไข กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ทำหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์กฎหมายว่าด้วยกลุ่มเกษตรกรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องส่งเสริมและพัฒนาการบริหารงานสหกรณ์และพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์เผยแพร่และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสหกรณ์อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ให้แก่บุคลากรสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1พื้นที่รับผิดชอบอำเภอเมืองอุบลราชธานีกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2พื้นที่รับผิดชอบอำเภอม่วง30อำเภอดอนมดแดงอำเภอเหล่าเสือโก้อำเภอสว่างวีระวงศ์กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์3พื้นที่รับผิดชอบอำเภอเขื่องในกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์4พื้นที่รับผิดชอบอำเภอเดชอุดมอำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอนาจลวยอำเภอน้ำยืนอำเภอน้ำขุ่นอำเภอบุญทริกกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์5พื้นที่รับผิดชอบอำเภอวารินชำราบอำเภอนาเยียอำเภอสำโรงกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์6พื้นที่รับผิดชอบอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอสิรินธรอำเภอโขงเจียมกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์7พื้นที่รับผิดชอบอำเภอตระการพืชผลอำเภอตาลสุมอำเภอศรีเมืองใหม่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์8พื้นที่รับผิดชอบอำเภอกุดข้าวปุ้นอำเภอโพไซอำเภอเขมราชอำเภอนาตาลช่องทางการติดต่อหน่วยงานสามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 045269553 อีเมล cpd_ubonratchani@cpd.go.th เว็บไซต์ Facebook และ YouTube ขอหน่วยงานได้เลย
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมันองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟัน